กดอะไรควายเสร็จแล้ว
เอาเปิดมา
กดน้ำจะฟ้าใช่กู
เฮ้ยกูเก็บมาเป็นทาสโอ้โห
นะครับ เปิดนะครับผมนะครับหนุ่มๆนะครับเปิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ มันนึกภาพถ้ากูกดแล้วมันได้เลย70โลแรกได้เลย
ก็ดีมันก็ได้
ก็ดีไง เออ
หกอะไรกะ
ตูมฟ้าปี
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยม่วงไอ้เหี้ย
กูขอ
เปิดมา
มิกะมิกะ
มีกะได้ปะกูขอมีกะได้ปะ
กด
เฮ้ยมาจริงด้วยเฮีย
เนี่ยเอ้ยมาแล้วว่ะ
ก็นะครับ
ดูลากเสียดาบไอ้เหี้ยนั่นได้ปะดาบดียาได้ปะ
ใจเย็นๆตามตอบ
เฮ้ย
โอ้ยม่วงแล้ว
มาแล้วเสียไป ตีกูจะเสียไหม
ไอ้เฮียมาอีก
โคตรที่หนึ่งไอ้เหี้ย
เรียบร้อยฮะ
โลที่30
เฮ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ยคุณนึกว่าจะมานะเมื่อกี้
เอาอะไรครับ คือ50ยังไม่มานี่คือนี่เริ่มกลัวละ
ถ้า50มันมาปกตินะ
สั่นกลัว
ก็ปกติ
ช้างปี
เฮ้ยเฮียมันยังไม่มาอีกโอ้
อุ้ย จริง
<laughs>
ย
ไอ้เหี้ย
กูอยากเสียเยอะไงเพื่อนกูแบบกูไม่ได้
ถ้าเสียเยอะมันจะแบบเสียดายกับอายากาศต่อปะ
คือกูไม่ได้ อยากเสียแบบ
ตีเริ่ม
เออมันจะมาหนก
ไอ้นี่เยอะขนาดนั้นเออกูมีคาเฟ่ห้าแล้ว เนี่ย
เออมีร่างอันนี้ละ
โอ้เดียวหน้า
เป็นไงบ้างอันนี้รู้เท่าไหร่รู้เท่าไหร่ละ
ล้าต่อปะ
50 50
50
เฮ้ยยังไม่ออกอ้า
โอ้
ย
ย
สั่นกลัวแล้วเริ่มสั่นกลัวแล้ว
เย้
60จะออกกันนั่น
ก็ว่าเยอะนะ
ไอสัตว์
45,000
เยอะเยอะ
โอ้ย600แล้วโอ้โหกูไม่เคยมีเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย กูออกแล้วกูออกแล้วว่าตอนนี้ออกแล้ว
ตอนนี้ 60 ตอนนี้60 เออก็ออก
กูออกแล้ว ว้า
โอ้ยไม่ออกไอ้เหี้ย
ย
นี่ไงออก
กูเสียดายจริงๆเลย
แบบเจ็บมันให้ชีวิตได้แค่นี้ ไป70นะ
โดที่70ใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่ออกอีกเหรอ
โอ้ 80จะเป็นฮาร์ดพิตตี้ละ ไป ดูได้ฮาร์ดพิตตี้จะได้ผลที่มึงว่า
ต้องมาแล้วมาให้กูแล้วเออมาแล้วไอ้เหี้ย
กี่ตัวกี่ตัวมันลุ้นกันดีกว่า
เป็นจีนะครับ
สองสองสองตัวสองตัว
เป็นจีนะครับ
จีนเหี้ย
เดี๋ยวนี่เชนี่สองตัวโอ้ยสองตัวจริงอะ
ไม่ได้กูมีเอ้า กูมีการันตีกูมีการันตีไม่ต้องกลัว
เออ
ได้แล้ว Shenhe
เอออีกตัวแม่งตัว
เอามา สองตัวมาสองตัวโอ้ยเยอะ
มาเออมาละมิดต่อมิดต่อมิดสปินเนอร์
ไปครับเสียหน่อย
แต่ คือมิดนี่กูมีปัญหาจริงกูมีปัญหาจริงกูกลัวกูกลัวมากกูกลัวมากกูกลัวมาก
มิดอะ กลัว ถ้าเสือกออกคารามิตี้อะจบเลยนะ ก็ฟิวกดแน่นอนเลยแบบเนี้ย
เพื่อน กูลุ้น
เออไปไปไป
มันต้องออกแล้วเพื่อนมันต้องออกแล้วออกแล้ว
เลยตั้ง20แล้ว นะพอไหมจ๊ะ
อาบเอาให้ ม่วงปีเลย
เอ้ยม่วงขนาดนี้
นัดแรกทั้งชีวิตกูไปแล้วเพื่อน มันต้องออกแล้วแหละอันนี้ 70แล้วนะ
เลย มันจะ10ละ จำไม่ได้ก่อนติจะ10หรือ80
มือครับ
อันนี้อันไม่รู้
กูอยากลุ้นกูอยากลุ้น
คือ ไม่ใช่ Shenhe
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอา
เรียบ
เบอร์
มี จะเป็นดาบใครดาบใคร
อย่าเล่นตัว
หรือเปล่า
Shenhe
เปล่า
อย่าเล่น
มี
วะเนี่ย
ตัว
Shenhe ทรงนี้ต้องมี Shenhe
อุ้ยอุ้ย
จาก Shenhe
เฮ้ยสองกันหน้าออกสองกันหน้าออกเชื่อผม
เปิดเข้ามา
เอ้ยไม่ออกละต่อไปออกละ
เปิดเข้ามา
อุ้ย
เฮ้ย
มีเชนเหอ
เพื่อนอันต่อไปอันต่อไปมาแล้วอันต่อไปมาแล้ว
เป็นแล้วว่าอันนี้
แตมแต่แตมแต่นี่ไงล่ะ
กูเลย อ่า
คือตีมันอยากได้มีคือไอตีอยากได้
อ่า ใช่ มีแต่
บรรยากาศใช่ไหม
มีสปินเนอร์เอาไว้ใช้ไกลกะไอ้เหี้ยคาราบิตี้ชักก็เชิญเถอะ
<laughs> ใช่ก็ใช่ ต้อง200เพชรกูอะไรอะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่200นั่นคือกูต้องการจะเอาไปลงกับอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่คารามิตี้เพื่อน
ลงกับอีกคนนึงใช่ไหมคนที่อยู่ตรงกลางวะ
แต่มิดอะมันต้องใช้เว้ยถ้ามิดอะมันจะนี่
มีแต่กูจำเป็น
จะกลัวอะไร
จริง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 ที่กูเก็บ
กดไปเลย บวมสีนี่นะ
ไอ้
จัด
ไอ้เหี้ยตรงดีตรงดี
เห็นไหมบอกแล้วมันคือมันเขาจะแจกให้มึงเว้ยมึงก็
เอา เอา
ไอ้มึงพูดมา
กดไปเถอะ <laughs> ได้อะไรอ่ะ
เอ้ยมายัง
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มันมายังนะโอ้โหมันไม่
เห็นไหม
ขอ กูยังไม่อยากเสียเยอะ
เชิญเหอะไปสักอันเลย
เถอะพ่อ
กี่อันก็น่าได้น่าได้แล้ว
ไป
นี่ไง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยอย่างเหี้ย
เอาไปให้คนอื่นเอาไปให้คนอื่นต่อเอาไปให้คนอื่นเปลี่ยนเมนเถอะตีสักห้ามึงอ่ะ
ไม่อย่างเหี้ย ไม่อย่างเหี้ย
เปลี่ยนเมน กดทองไปเผื่อทองมาอีก
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
เผื่อทองมาอีกตี
กูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเวลาสุ่มมันจะรุ่นได้อะไรขนาดนี้
ขอรับ
เออเฮ้ย ดูจะ
ท้องฟรี
ไอ้เหี้ยแม่ง
เออข้ามไปข้ามไป เราไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
หลังกล่อง
เชื่อไหมข้ามอ่ะ
ตีคนตรงกลางคนตรงกลางรออยู่นะตีตู้อ่ะตรง
อ้าวเดี๋ยวโอเค เออ
กูรู้กูก็
กลางรออยู่
มีฟ้ารออยู่
รออยู่เหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กดข้ามเลยกดข้ามเลยเนี่ย
ไอ้ตอนสมหายไปไหนไม่รู้เท่านี้สัตว์
แคนเดสสองตัววะ
อุ้ย
ไม่แข่งเดสก็ดี
เฮ้ยจะกลัวอะไรวะเติมไปดิ
ก็ต้องมาแล้วกูขอ
โอ้ยมาโอ้ย
นี่ไงนะมา
เอ้ยขำ เอ้ยมีสปินเนอร์แบบ ใจร้าย ไม่ยอมออก
เพื่อน เพื่อนนายจะกลัวอะไรวะถ้ามันไม่ได้นะก็ถ้ามันหมดนะก็แค่เติมไปเนาะ
โอ้ ยอุ้ย
มาเลยเหี้ยว้าว
มาแล้ว
ใช้เถอะไปสักรอบไหม
ยัน สองรอบสองรอบ
ไม่ได้มันการันตีแล้ว
เอาการันตีแล้วเหรอ
เหยาๆไว้อะยังไม่เคยมีเลยตัวแรกที่กูได้
เออ เดี๋ยว เออกูไม่มีเดี๋ยว
ยาว
กูเลือกไอตอนเล่นเท่าไหร่กูเลือกไอซิง
ไม่เล่นกินชินนานแล้ว
มั่นใจว่ามันการันตีจริงนะ
ซูมา อันนั้น
กันตี
อ่าอ๋อการันตีอ๋อ
การันตีเนี่ย
ตีมาไปแลกให้มันเลย
แตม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 
ใช่กูรู้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาที่หลังก็ได้
เจ้าคุ้มตัวแล้วจุดอายการอ่ะ
ไอ้แค่นี้
ถ้าอาจเป็น10นะ
อ่ะครับมีทั้งหมดกี่อันมีทั้งหมดกี่อัน 155 ก
สิบดี
105
็15 ครั้ง
อย่างน้อยอ่ะ
15 ครั้ง 15ครั้ง
มัน
อย่างน้อยได้
จะ ได้อยู่ประมาณ2ตัว
เออ maybe สอง
อย่างน้อย2ตัว
เม maybe อาจจะเป็นห้าตัวก็ได้นะเว้ยเราต้องเพิ่มฝันไว้ก่อนดิ
มึง
แปดตัว เจอกูเดี๋ยวกดมามึงเห็นป่ะใน
เออ
YouTube ป่ะที่แม่งแบบ
มันกดแบบเดี๋ยวเราไปกด
อันนี้ ไอ้ยมึงต้องเปิดรับดิไอ้เหี้ยแบบ ทำเป็นสตรีมเมอร์รักอ่ะ
เป็นไงล่ะ
มึงไม่ใช่สตรีมเมอร์รักไงถ้ามึงเป็นสตรีมเมอร์รักมึงได้แล้ว
เขากูไม่ได้ stream อยู่นี่ไงไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอย่างเดียวเป็น
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงแบบอายากาศแบบห้าหกตัว
เฮ้ยกูมีคาถาเว้ยเอาปะ
โอ้ย
ว่าคาถามึงไม่ได้ช่วยกู
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้
ผมว่า
กูมีค่าทางมึงเชื่อกูดิอะโด
เอาคนนี้ปง
มีไก่แก
ที่กี่ตัวไหนเหี้ย
กูว่าเดี๋ยวกูจบตู้นี้กูได้
นี่
C6 แน่เลย
อะชมันชมฮอออกมาเป็นของ
โอ้ยเหี้ย
นี่ไงล่ะขอ
ไม่พอคือ
งม่วงเลยสัตว์
สู่โค้ดอีกไอ้เหี้ย C6 กันเนี่ยไอ้เหี้ยหวย
อย่างนั้นก็ไปแลกได้
ไหม เออก็แลกได้นะเพื่อนกลัวอะไรวะ
โอ้ โห
โอ้ย50แล้วมั้งเนี่ย
เย้ยกูว่าเกิน50 แหละ
เอ้ย มันไหวเว้ย
สู่โค้ดอีกแล้ว
เอ้ยแต่มีอันที่สองเอ้ยแต่นั้นไม่ได้นี่หว่า
มันยังไหวเว้ย มันยังไหวเว้ยตีกูไป
มาแล้วล่ะมาแล้วโอ้ยเย้ยมันยัง
แล้ว นี่ไง
70ได้70ได้เชื่อกู
น้องน้องจะเล่นตัวไปแล้วนะน้อง
น้อง <laughs> น้องจะเล่นตัวแล้ว
เออแต่น้องคนนี้ไม่เล่นตัวนะน้องคนนี้รักมากเลย
มันยังไหวเว้ยมันยังไหว
เออมึงไหวกูไม่ไหวแล้วเพื่อน
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
ดูใช่
กูว่าไม่ใช่กู
มาละโอ้โหพ่อมึงกู
อุ้ยโรซาเลียเนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
ตกใจหมด
นี่ไงล่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ใช่
เฮ้ย
กูก็บอกอยู่
ขวานปะ ขอ
ไม่ก็มันจะได้ครบ4 ดาวเวลากดมันจะได้พอดีเป๊ะ
เออ
หนึ่ง
กดไปแล้วนะครับ
อุ้ย ยังปกติอยู่10โลแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึง
ที
โอ้ไอ้เหี้ยน่ะลูกรักใหม่มา
เฮ้ย ไม่ฟังกูนะมึงต้องกดอีก2 ครั้งว่ามันจะมา เชื่อกูเชื่อกู
เฮ้ยมาสาม
อะไรกูก็เชื่อแล้วไอ้เหี้ยเดียวได้
เอ้ยมึงเปลี่ยนอันนี้ยังเป็น Wallpaper ยัง
อุ้ยน้องแมวน่ารักน้องแมวน่ารัก
เป็น Wallpaper
ไม่ Wallpaper แบบ Wallpaper คอมปกติเลยมึงมันแบบบูชายกรรมไอ้นั่น
เอาเป็นโคโคมิรอบนั้นนะ
เออ
มึงดูดิตอนนั้นกูบูชาโคโคมิรอบนั้นกูได้อะไรมาได้ใช้ได้ใช้ได้
เชโลสเลียน
ใช้ได้ใช้ได้
เอง
โคโคมิต้องมาแล้วป่ะโคโคมิต้องมาแล้วป่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ฟุคุมิตัวแหลม
ว้า
ได้แล้ววะจีนเนาะ
เออ
กูได้ฉีฉี
อุ้ยแกม
ต้องดูไง
เจ็บนี่อ่ะ
โอ้โหจับมือโอ้ยได้ไก่ละ
เออ ดีหนึ่งมาแล้วเพื่อน
ตีสาม
กูว่า
ตีสาม
ไม่ใช่อ่ะรู้ความรู้สึกกูว่ามันไม่ใช่
ได้มันการันตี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 
มันก็เลยตีกันเลยตีสามแล้วตอนนี้มึง
แล้วธรรมดาชาร์จตีโดนใช่ปะมันจะลด cooldown ของ
อ่า
skill E เทีย0.1 วิมั้ง
สวัสดี
ก็ดีปกติกูไม่ค่อยใช้ตีแล้ว2 3 3
เอ้ยยังได้เยอะยังได้เยอะ
ยังมีอีกเยอะ
จากนั้น50อ่ะมึงอ่ะ
กูขอทีสอง
กูได้ตีสาม พลังสูงไปก่อน เดี๋ยวมึงเห็นแบบอยู่ๆฟิวหายต่อไปไม่ต้องแสนนะ
ดูโคอีกแล้ว
แตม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 แต
แท มพ่อมึง
ม
เออกูบอกแล้วถ้าฟิวหายต่อไปแต่กูขาย
เฮ้ยเสียงหลิงเสียงหลิง
เอ้ยเสียงหลิงดีเรื่องดี
เรื่องของแม่ง
ทองมาเลย
เฮ้ยของพ่อมึง
ทอง ทองผสมม่วง
ทองผสมม่วงเออม่วงผสมทองดิเฮีย
เอาล่ะ
เดี๋ยวหน้ากูจะC6อยู่แล้วเนี่ย
เชียแจ่มแจ่มน้องน้องน่ารักจะตายน้องแมว
เจ็มเจ็มก็เหี้ย
น้องแมวน่ารักจะตายเปลี่ยนเมนเปลี่ยนเมน
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
นี่นะ
เออ มาตีสองตีสองตีสอง
มาแล้วมาแล้ว ที่สองที่สองที่สอง
ความรู้สึกกูความรู้สึกกูนึกถึงเซียวอ่ะ
ที่สองที่สอง
เจียว ทีสองไ
ที่สอง
อ้พูดตามกูทีสองไอ้
กูถึงรู้
สี่สองสี่สอง
เซียวซีหนึ่งไป
เจียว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 ผ้ามึง
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ยอุ้ยอีกอย่าง
นี่ไงด่ามาแล้วด่าเซียวมาแล้วด่าเซียวมาแล้วด่าเซียวมาแล้ว
มา เฮ้ยอีกอย่างมาแล้ว
นี่ไงล่ะจริงนี่ไง
เดียวไอ้
ลมจริงด้วย
ตีอะไรเออ
จินจินกูตีสองแล้วนะ
เอ้ย
อะไรยังมีแล้วยังไหวทำไมแลกได้แค่สี่อันนะแลกได้อ๋อมันมี limit เหรอ
ไอ้ผมกูมีอีก
ทั้ งเดือนนี้กูยังมีอยู่
อะไรครับ
ยังมีพอดวงจันทร์
สุ่มมาเป็น
เอ้ยโอ้ย เรียกว่าอีกประมาณ20 กว่ารอบเดี๋ยวก็ได้แล้ว ไอ้ตีเอาทุกเม็ดอะ ไม่มันแลกได้28 อัน
ใช่กูรู้
แล้วมันก็ไปกันเลย ไอ้ตีเบรกดาวน์เนี่ย
เอาครับแรกครับมีทั้งหมดโอกาสอีก20ครั้ง
เบรกดาวน์
เออ 29
เฮ้ย โอ้ยมา
เดี๋ยวมึงเห็นนะไอ้20 วันหน้ากูไม่ได้นอนเลย
ไอ้ตีออนนี้ทั้งวันอะ มันแลกได้อัน
นี่แกน้อง น้องเขาน่ารักเว้ยน้องเป็นแบบ
โอเค
มันน่ารักแต่กูไม่รักมันไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูมาอีกรอบ
เก๋เฮีย นี่ไงนะ
ว้า
น้องนิวน่ารัก
มันแลกได้ อีกอันหนึ่ง
เติมเหี้ยกูไม่มีตังค์อะไร
เติมเลย
โอ้โหแล้วมันมี4,000 โอ้ยอะ
เปิดขึ้นมาเป็นเออ
รับ ไอ้เหี้ย
เอาไว้ได้ตัวหนึ่ง
กูบอกแล้วมิกะมันรักกู
ได้ตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วเพื่อน
ตอนแรกอะไอ้ตีได้มันตีมัน
กูได้C3อะ C3 เออ C3
แต่เฮียตีหลุดไง
มึงพลาดมัน
ไอ้เหี้ย มาอันนี้แหละ
แปมแปมแป
มาด้วยไอ้เหี้ยมาด้วย
ม ก็นะครับสรุปวันนี้นะครับ
เกลือ
ได้ตัวละตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบมากนะครับขอบมากกับสำหรับการให้มิกะมานะครับผมชอบมาก
จริง
ไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งมี
เออเราก็ไม่มีตั้งแต่แรกไอ้เหี้ยกูงง เอ้ามาแล้วเว้ยเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> ชิวจัด อืมกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เอ้ ยแต่ละ